สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุขสุขคน พ้อกับยายบลช่วงค่ำค่ำพี่น้องค่ำสิ หกโมงกว่าสิทุ่มแล้วพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดหยังวันนี้ นอนหัวก็ตื่น มาเฮ็ดหยังสิมานั่งกินกาแฟเสร็จแล้วพี่น้องวันนี้ กินกาแฟ มันง่วงมันบ่ซื่นมันสะลึมสะลือแฮงโพด มื้อนี้ หลังจากที่ว่าไปอั่น ไปตักบาตรมา กลับมาก็มานั่งนั่งเฮ็ดคลิปเนาะทักทายกับพี่น้องแล้วก็ไปรดสวน ไปรดสวนไปรดผักกลับคืนมาแล้วมานอนเด้พี่น้องอากาศมันเย็นเนาะ ก็เลยมานอน นอน จนฮอดเที่ยงเกือบเที่ยง ก็ลุกไปเฮ็ดส้มตำเฮ็ดอิหยังกินกันอยู่บ้านนางซานข้างข้างบ้านนี่ล่ะข้างรั้วเรือนยายบุญนี่ล่ะ มื้อเช้าบ่ได้กินกาแฟบัดนี้พี่น้องคือเรากินอิหยังกินข้าวกินหยังลงไปคือมันง่วงเบิดมื้อเบิดวัน ง่วงเบิดมื้อ กินข้าวแล้วก็เลยมานอนบัดนี้ สี่โมงสี่โมงห้าโมงมานอน หลับอีกแล้วพี่น้อง หูเมียขึ้นหุ้ยมันค่ำแล้ว หูเมียพอหยังพ่อใหญ่พ่อใหญ่ทางเยอรมันล่ะเลาโทรมา ปกติเลาก็สิโทร เลาสิโทร ช่วงประมาณ ทุ่มสองทุ่มนี่ แต่เดี๋ยวนี้เลาเลาเปลี่ยนมาโทรมาโทรช่วงวันแหน่วันแหน่อยู่เพราะว่า อั่นเลาออกไปสวนเลาออกไปสวนแล้วเลาก็สิกลับเข้ามาในบ้านเลาก็สิมา มากินข้าวกินหยังแล้วเลาก็ช่วงแลงแลงเลาก็สิไปขับรถว่าซั้นไปขับรถ เมื่อวานเลาก็ไปอั่น ไปขุดหัวอั่นแครอทแหมพี่น้องอยู่สวนเลาก็ถ่ายถ่ายวิดีโอถ่ายหยังมาให้เบิ่ง ก็คุยกันมื้อนี้เลาก็ไปสวนนั่นล่ะเลาก็โทรมา ก็เลยคุยกับเลาแล้วก็เลยนอนบ่หลับอีกแล้วก็เลยลุกไปล้างถ้วยล้างหยัง ลุกไปล้างถ้วยเอาข้าวให้หมาไปเฮ็ดอิหยังเรียบร้อยแล้วก็เลยจะมานั่งกินกาแฟกินกาแฟเสร็จน้ำจะบ่อาบเด้พี่น้องบัดนี้สิบ่อาบน้ำสิไปเปลี่ยน เสื้อผ้าเสื้อแขนยาว โสงขายาวใส่ถุงทงถุงเท้าสิเตรียมไปหยังสิเตรียมไปไต่เขียดพี่น้อง ไปไต่เขียด กินกาแฟแล้วกลับมาบ่รู้ว่าสินอนหลับบ่หลับเด้อบาดนี้พี่น้องแต่ว่าก็ต้องกินเพราะว่ามันมึนตาบ่ขึ้นเลย ช่วงแลงๆ อากาศก็เริ่มเย็นอีก เสียงนกเสียงไก่เสียงหยังคือตอนนี้เงียบแล้วพี่น้องเงียบแล้วเพราะว่ามันมันมันเลยเวลามันเข้านกเข้ารังหมดแล้วไก่กานกก็ได้ ยายบลก็เลยมานั่งเว้าซื่อดอกพี่น้อง มันเหงา มันเงียบ ก็เลย เออสิเว้าเรื่อง สิเว้าเรื่องคลิปมื้อเช้านี่ให้ฟังหน่อยหนึ่งเนาะ คือคลิปมื้อเช้านี่ยายบลก็มาสรุปเนาะ สรุปข้อ ข้อสรุปคือการ อัน หาประสบการณ์หรือว่าเดินสายฝอมีประสบการณ์อิหยังมาแหน่ เคยผ่านอิหยังมาแหน่ เนาะ มีมันก็มีดราม่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็มีดราม่าเหมือนกับว่า เอ่อ พ่อยายบลสรุปบอกให้ฟังว่า เออ เฮาคบกับพ่อใหญ่ อ่า กุตเตอร์ออสเตรีย ก่อนคนแรก ที่เป็นฝรั่งคนแรกที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเฮา พาเฮาขึ้นเครื่องบินเป็น พาเฮาไปกินไปเที่ยวเป็น อ่า พาเฮาเข้าสังคมฝรั่งเป็น แล้วก็ต่อมา เรากลับไปบ้านเรา เฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกับตาบิว พ้อกับตาบิวแล้ว อ่า ระยะที่เฮา พ้อกับตาบิวอยู่นี่ เฮาก็ยังติดต่อกับเลาอยู่ บัดนี้เฮาก็ได้ตัดสินใจมาอยู่กับตาบิวเนาะ หลังจากอยู่กับตาบิวได้บ่กี่เดือน พ่อใหญ่นั่นก็มาอีก เฮาก็หวนกลับไปหาพ่อใหญ่นั่น ก็คือเฮาก็อยาก อยากทดลองหรือว่าอยากหาประสบการณ์ละว่าผู้ใด อ่า ที่มีความจริงใจกับเฮาได้ขนาดใด แต่ผลสุดท้ายก็คือพ่อใหญ่นั่นเลามีเมียอยู่แล้วนะพี่น้อง เออ เลามีเมียอยู่แล้ว แต่ว่าถามเลาดีบ่ เลาก็ดี เลาก็ take care ดีนะคะ แต่ว่าเงินคำนี่ คือเลากลับประเทศเลาแล้ว เลาก็บ่ได้ เลาก็บ่ได้ส่งเสียให้เฮา เพราะว่าเลามีลูกมีเมียอยู่ประเทศลาว เนาะ เลาก็มีลูกมีเมียอยู่ อยู่ประเทศของเลาอยู่ เพียงแต่เลามาเที่ยว มา มา relax มา อันนี้เลาซื่อๆนะ holiday เลาช่วงอัน อ่า พักผ่อนของเลาจั่งซี้นะ แต่สำหรับพ่อใหญ่บิวนี่คือเลา อ่า ทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งบ้านทิ้งช่องมา ปักหลักคิดว่าจะอยู่ประเทศไทยจนตายจั่งซี้นะพี่น้อง ก็อยากมีคนดูแลอยากมีคนอยู่นำ หั้นล่ะ ยายบลก็เลย อ่า พอมาอยู่มาศึกษาดูแล้ว คนที่ใช่ คนที่เราจะอยู่นำก็ต้องเป็นตาบิว เพราะเลาบ่มีไผแม่นบ่ เลาก็ ดูแล เราได้ระยะหนึ่ง อ่า ระดับหนึ่ง แต่ปรากฏว่าพอเราเลือกมาอยู่กับตาบิวแล้ว พ่อใหญ่นั่นก็ยังติดต่อเราอยู่ ก็ยังโทรหายังหยังอยู่ แต่เราก็บ่ได้ไปอยู่กับเพิ่นอีกแล้วนะคะ เราตัดสินใจเด็ดขาดเลยว่าเรามาอยู่กับตาบิว เราก็ปฏิเสธไป แต่ว่า อ่า เราก็โทรคุยโทรหยังกันอยู่ แต่ก็บ่ได้ไปอยู่กับเพิ่น บัดนี้ก็อยู่กับตาบิวจนตาบิวเลาเสียชีวิตไปเนาะ ทุกมื้อนี้ เฒ่าพ่อใหญ่กุตเตอร์ เลาก็ยังโทรมาคุยมาเล่นนำอยู่ คือเราก็มี WhatsApp กันก็คุยกันเท่าซุมื้อนี้ เลาก็บอกว่าถ้าโควิด อ่า เบิดบ่มีปัญหาจั่งก็สิไปประเทศไทย เดี๋ยวเราจั่งเจอกัน เธอมาหาฉันเด้อ เออ อันนี้เลาก็ เราก็เว้ากันใน ใน WhatsApp ในโทรศัพท์เนาะพี่น้อง บัดนี้พ่อใหญ่เยอรมันนี้เฮาก็เพิ่งแต่สิคบอืมเฮาเพิ่งแต่สิคบ ก็ยังบ่ทันเห็นตัวตนจริงๆกันพี่น้อง บัดนี้ถามว่าเลา take care เลาดูแลแบบใด เลาก็บ่ได้ส่งเสีย เลาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้ขอเงินเลาก็บ่ได้ส่งเสียเรื่องเงินเรื่องทองให้เฮาแต่ก็แค่คุยกัน เออก็มีความรู้สึกดีให้กันแต่บางเรื่องมันก็ขัดมันก็แบบว่า อ่าขัด อีขัดอิหยังไดนะอ่า ความคิดสวนทางกันจั่งซี้นะพี่น้องเออที่มีปัญที่ว่ามันมีปัญหาแหน่มาคุยให้พี่น้องฟังนั่นล่ะเรื่องพ่อใหญ่เยอรมันนี่ก็ได้เนาะอันนี้คือ อ่าคนใหม่ที่เราคุย ถ้าเป็นไปได้ถ้าเลามาเราก็อาจจะอ่ามีการ ใช้ชีวิตร่วมกันเบิ่งจั่งซี้คันเป็นไปได้เนาะอันนี้เราพูดถึงว่าคันเป็นไปได้คันเป็นไปบ่ได้เราก็บ่ได้หวังหยังนะคะพี่น้องบ่ได้หวังหยังอ่ามี เอฟ ซี บางคนก็ว่ายายเจ้าคือบ่ลองเว้าเรื่องเงินกับเลาเบิ่งพ่อใหญ่เยอรมันเลากล้าส่งเสียให้เจ้าบ่ แต่ว่าเราก็รู้นะคะว่า สังคมของฝรั่งนี่ประเพณีของเขานี่ฝรั่งจริงๆแล้วน่ะ อ่าถ้าเว้าเรื่องเงินเรื่องทองในการคบกันอยู่นี่ยังบ่ทันได้ เห็นตัวตนของกันจริงๆบ่เคยได้นอนนำกันบ่ได้มีหยังกันเราบ่อยากเว้าเรื่องเงินนะคะพี่น้องบ่อยากเว้าเรื่องเงินคือฝรั่งเขาก็จะคิดว่าเราน่ะ เขามาคบเขาเพื่อหวังเงินของเขา เราก็รู้อยู่นะคะว่าฝรั่งเขาคิดแบบใดตรงนี้ บัดนี้ก็ อ่ามีดราม่ามานะคะว่ายายบลนี่ เออเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเป็นผู้หญิงหลอกลวง กรรมถึงได้ตามสนอง ไปหลอกลวงฝรั่งนี่เองกรรมกรรมถึงได้ตามสนองนาง แล้วนางจึงมาทำแต่คลิปเกี่ยวกับสายฝอเพื่อจะหากินกับฝรั่ง ตอนนี้นางได้รับกรรมแล้วคือเขาว่ายายบลได้รับกรรมแล้ว ได้รับกรรมแล้วที่ไปหาหลอกลวงแต่ฝรั่งว่าซั่น เออยายบลมาเว้าประสบการณ์ จริงๆให้ฟัง แล้วเฮาก็บ่ได้ใช้เล่ห์เหลี่ยมล่อแต่เงินเขาโน่นนี่นั่นบ่บ่ได้บ่ได้แบบนั้นเด้พี่น้อง คือก็บ่รู้ว่าเลาเลาฟังยายบลเว้าเบิ่งคลิปของยายบลแล้วเลาเลาคิดแบบใดนะคะเลาถึงได้ว่า อ่าเป็นผู้หญิงที่ บ่ดีเป็นผู้หญิงหาหลอกลวงฝรั่งกรรมถึงได้ตามสนองแล้วก็มาเฮ็ดคลิป มาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับสายฝอเพื่อจะทำมาหากินกับฝรั่ง อืมมาเฮ็ดคลิปกินเกี่ยวกับฝรั่งเพื่อจะได้ทำมาหากินกับฝรั่งอิหยังประมาณนี้ล่ะแล้วเพิ่นเว้ามาเนาะตอนนี้กรรมถึงได้ตามสนอง เพราะว่าเป็นคนบ่ดีเป็นคนหลอกลวงอิหยังประมาณนี้นะก็แล้วแต่สิคิดไปเนาะพี่น้องเนาะคือยายบลเว้าให้ฟังนี่ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างเป็นเรื่องจริงนะคะพี่น้องเป็นเรื่องจริงเลยนะคะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตของยายบลที่ยายบลผ่านมาประสบมาจริงๆ นะคะ เว้าเรื่องว่ากับสามีไทยก็มีคือกันนะคะมีเรื่องราวทั้งหมดที่มันมีทั้งความทุกข์มีทั้งความสุขมีทั้งความ อ่าเข้าใจกันบ่เข้าใจกัน แล้ว ผลสุดท้าย ก็ต้องลงเอยด้วยการแยกย้ายแลกแยกแยกแยกทางกันเลิกลากันไปเพราะความบ่เข้าใจก็มีนะคะนี่แหละ ว่าจั่งใด ทำไมเหรอ โอเค จ้าพี่น้องเมื่อกี้นี่ น้องมาหาญาติมาหาเพิ่น <laughs> มาคุยธุระคือเก่าล่ะทุกมื้อเออเวลายายบลเฮ็ดคลิปนี่สิสิ จั่งซี้ล่ะตลอดพี่น้อง มื้อเช้านี่ก็ เขาก็อั่น มาธุระแป๊บหนึ่งที่เอิ้นที่ยายบลสตอไว้เนาะ หั้นล่ะเราก็เอ้าเดี๋ยวมาต่อกันจักนิดหนึ่งเดี๋ยวยายบลสิกินไอ้นี่แล้วสิได้ไปเตรียมตัว ไปไต่เขียดเด้พี่น้องไปไต่เขียด เขียดจะนาเอามาเฮ็ดหยังเอามาเฮ็ดกินเอามาให้ผู้เฒ่าหมกใส่ผักอีตู่เอามาต้มใบบักขามอ่อน นะคะเอามาตากแดดคลุกรสดีตากแดดแล้วก็ทอดกรอบๆกินกับส้มตำก็แซ่บนะคะมันเป็นอาหารอีสานเนาะ เอาล่ะยายบลจะเว้าต่ออีกนิดนึงนะคะอ่าเรื่องเรื่องที่ อ่ามีคอมเมนต์ดราม่าเข้ามาว่ายายบลเป็นเป็นผู้หญิงที่หลอกลวงหากินกับฝรั่ง แล้วผลสุดท้ายก็ได้รับผลกรรมนั่น ตอนนี้นางได้รับผลกรรมแล้วอืมมาเฮ็ดคลิปหากินกับฝรั่งนี่ล่ะ ถึงบ่ได้ถึงบ่ได้ดีอิหยังประมาณนี้เนาะ มีอยู่สองมีอยู่สองคอมเมนต์สามคอมเมนต์อยู่สองคอมเมนต์นี่ล่ะพี่น้อง เรื่องที่ว่า อ่ะคุณทำแบบนี้เท่ากับคุณหลอกลวงเขานี่ เนาะเพิ่นว่ามา มันบ่แม่นว่ามันบ่ว่าบ่แม่นว่าเป็นการหลอกลวงนะพี่น้องเฮาบ่ได้ เฮาบ่ได้คิดว่า เขาก็บ่ได้คิดว่าเฮาเป็นเมียเดะ บ่เรื่องว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่เตอนี่พ่อใหญ่กูเตอร์ออสเตรียนี่เลาก็บ่ได้คิดว่าเฮาเป็นเมียเดะ เพราะว่า เฮามาเลามาเที่ยวแล้วเพิ่นก็เอาเฮาไปอยู่นำนี่ก็คือเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว เขาบ่ได้คิดว่าเฮาเป็นเมียเดะ บัดนี้เฮาน่ะ เป็นผู้หญิงไทยแม่นบ่ถ้าคิดแบบถูกต้องตามประเพณี ถ้าแม่นจั่งแต่งกับเออจั่งอยู่กับคนไทยนี่เอ้า อ่าก็สิว่าเล่นชู้กับผัว อ่ามีผัวหลายคนอิหยังประมาณนี้บ่นะคะตั้งพ่อใหญ่บิวเลาก็ยังบ่ได้คิดเลยว่าเฮาเป็นเมียเลา ตอนที่ไปอยู่นำเลาตอนที่ยายบลขอกลับบ้านแม่นบ่ เลาก็ยังว่า อ่าเธออาจจะบ่ได้เธอเลาคิดว่าเขาอาจจะบ่กลับมาหาฉันเพราะว่าฉันก็บ่ได้เป็นสามีที่ถูกต้องบ่ได้จดทะเบียนกับเขาบ่ได้มีหยังกับเขาบ่ได้ให้เงินให้ทองเขามากมาย เออแล้วยังก็ยังคิดแบบนี้ แต่พอยายบลกลับไป เราถึงเราถึงได้ให้ความหวังว่าเออเดี๋ยวฉันขอเวลาเธอเท่านั้นเท่านี้ปีเด้อฉันสิมารีอยู่ อ่านั่นล่ะก็คือจั่งค่อยเราจั่งค่อยคิดว่าเราน่ะเป็น เป็นเมียเลาแต่ว่ามันบ่แม่นเมียที่ถูกต้อง นะ เขาก็ยังเขาก็ยังว่าเราเป็น girlfriend อยู่บ่แม่น wife บ่แม่นบ่แม่น อ่าเมียที่ถูกต้องพี่น้อง แต่แต่คนแต่คนจะชอบแบบ มองในในแง่ลบเนาะ ก็แล้วแต่คือคือเราบ่บ่สามารถจะห้ามความคิดได้ล่ะพี่น้อง แต่เราถ่ายทอดออกมาเราประสบการณ์มาเว้า มันเป็นเรื่องจริงนะคะยายบลคือเป็นเรื่องจริงความสัตย์จริงทุกอย่าง ตอนที่ตาบิวป่วยตาบิวเสีย เรื่องทั้งหมด ถ่ายทอดออกมานี่ เว้าออกมานี่เฮ็ดคลิปออกมานี่ มันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เออ บางคนก็ว่ายายบลน่ะ อ่าไปอยู่นำเพิ่นเฮ็ดหยัง ยายไม่น่ามาอยู่กับตาบิวเลย เขาไม่ได้มีอะไรให้ยายมีแต่ปัญหา เขาไม่ได้รักยายจริงหรอก ถ้าเขารักยายจริงเขาทำไมไม่จดทะเบียนให้ยายทำไมเขาไม่ให้เงินยาย โอ้พี่น้องเฮาก็รู้อยู่แล้วว่าอ่าเราน่ะมีความจำเป็นอีหยังแน่ เฮารู้เฮาเป็นคนอยู่นำเฮาถึงได้ได้อยู่นำเลาจนเลาตาย แล้วพอมีปัญหาก็บ่ใช่ว่าเฮาจะมาเรียกร้อง ให้ เอฟ ซี ให้พี่น้องเข้ามาซอยเขาเอาความลำบากของตัวเองไปโยนให้กับคนอื่นซอยเหลือ ก็บ่แม่นนะคะยายบลก็คือเฮามีช่อง เฮามีเรื่องหยัง เอฟ ซี ถามมาเฮาก็ตอบไปเฮาก็เว้าไป แต่บังเอิญว่าบุญของยายบลกับบุญของตาบิวนี่ มี เอฟ ซี เพิ่น เมตตาเพิ่นสงสาร เพิ่นก็เลยยื่นมือเข้ามาซอย นะคะยายบลว่าโอ้ย พี่น้องซอยยายบลแหน่พี่น้องซอยตาบิวแหน่เฮ็ดจั่งใดเฮาบ่มีเงิน อันบริจาคให้แหน่ซอยแหน่ ยายบลบ่เคยเอ่ยขอคำนี้เลยพี่น้อง มีแต่ เอฟ ซี ยื่นความ ยื่นความจำนงเข้ามา ยื่นความหวังดีเข้ามา ถึงได้เราถึงได้เป็นคนเป็นศพที่ว่า เออมีญาติยายบลก็ถึงได้ว่า มีคนเข้ามาซอยแล้วก็เฮ็ดงานศพให้เลาก็โดยที่เงินยายบลก็บ่ได้เอาใส่พกใส่ห่อตัวเองบ่ได้เอามากลับมาบ้าน เงินเหลือจากการทำศพถึงเงินที่เหลือค่าบัญชีตัวเองถึงเงินที่ เอฟ ซี โอนเข้ามาให้ต่างๆนานาเหลือจัดการแล้วเหลือเงินแค่ สามหมื่น กว่าบาทยายบลมา คือเอามาชี้แจงให้ เอฟ ซี ฟังทุกอย่างทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของยายบลน่ะ ที่เกี่ยวกับฝรั่งเนี่ยอยู่สายฝอเนี่ยยายบลเว้าเรื่องจริงทุกอย่างนะคะพี่น้อง แต่ยายบลบ่สามารถจะแบ่งบังคับให้คนทุกคนเขามาเชื่อ เขามาเชื่อในในการกระทำของยายบลว่ามันเป็นเรื่องจริง นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าคนใดที่เพิ่นมีความฮักความชอบ มีความเชื่อมั่นในตัวยายบลส่ำใดมากน้อยแค่นั้นล่ะพี่น้อง ยายบลก็บ่ได้หวังอิหยังที่มาเว้านี่หนึ่ง ที่เฮาเฮ็ดคลิปลงหนึ่งยายบลมีช่อง นะคะ อันนี้สิเว้าสู่ฟังเลยนะ ยายบลมีช่อง YouTube ซึ่งมันเป็นช่องที่จะทำรายได้ให้เราพี่น้อง ถ้ามีคนเบิงถ้ามีคลิปลง ถ้ามีคนเบิงมีโฆษณาลงให้คนบ่ข้ามโฆษณาเฮาก็จะมีรายได้ตรงนั้นถึงจะบ่มาก นะคะก็ได้มื้อละดอลลาร์สองดอลลาร์มันก็เป็นเงินยายบลสะสมไว้ในหั้นนะคะ สะสมไว้ในหั้นแต่เฮาก็อยากเอามา ลงให้พี่น้องเบิ่งต่างๆนานาไปเป็นคลิป อ่าไลฟ์สไตล์อันนู่นนี่นั่นนะคะก็บ่จำเป็นแต่ว่าจะมานั่งเว้าเรื่องฝรั่งอย่างเดียว แต่ยายบลสังเกตเบิ่งแล้วนะคะว่าเฮาเฮ็ดคลิปต่างๆนานาอ่าบางคลิป ก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องเข้ามาเบิ่งหลาย บางคลิปก็คือมันบ่แม่นแนวของเฮาก็อาจจะบ่มีคนเบิ่งสักเท่าใดก็บ่ได้มีรายได้ในตรงนั้นนะคะพี่น้อง แต่เฮาอยู่กับ เฮาเดินสายฝอเฮาอยู่กับฝรั่งเฮามีประสบการณ์เรื่องนี้เฮาก็อยากเอามาเว้า อยากเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวจริง ๆ ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ล่ะพี่น้อง เฮามีช่อง เฮาบ่เฮ็ดหยังลงไปเลย มันก็บ่ได้เกิดประโยชน์ มันก็บ่ได้ สร้างรายได้ มันก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เฮามีประโยชน์ในตรงนี้ขึ้นมานะคะ หลายๆคนอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดช่อง YouTube แต่บ่ประสบผลสำเร็จ บ่มีรายได้บ่มีโฆษณา แต่ยายบล นะคะก็เหมือนกับว่าโชคเข้าข้างหน่อยหนึ่งนะคะก็เฮ็ดก็มีคนเข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจ แล้ว YouTube นะคะก็ผ่านกฎผ่านหยัง YouTube ก็อ่ามีโฆษณามาลงให้ก็มีรายได้เข้ามานะคะ สะสมมาสะสมมาแปด แปดเดือนยายยายบลก็พอได้เงินจากตรงนั้นมามาเป็น มาเป็นทุนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ใช้จ่ายแต่เงินมันบ่ได้อยู่มันบ่ได้อยู่กับเราตลอดไปพี่น้อง มันบ่ได้อยู่กับเราตลอดไป มันก็เบิดเป็น แล้วยายบลก็เออถือว่าตัวเองมีช่องอยู่ได้น้อยได้หลายก็สร้างก็คือสะสมไปเรื่อยๆพอได้ใช้พอได้ค่าเน็ตพอได้ค่าอ่าน้ำค่าไฟอิหยังซี้เนาะเพราะเราบ่ได้มี รายได้เป็นหลักบ่ได้เฮ็ดงานมีเงินเดือนเป็นหลักพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องเราเข้าใจเนาะตรงนี้เนาะ ว่าเป็นหยังยายบลจะต้อง มานั่งเว้า มาเฮ็ดคลิปลง เรื่องอื่นคือบ่เอามาลงแหน่บ่คือบ่ถ่ายแบบอื่นนะคะมันมันอยู่ที่คอนเทนต์นะคะเฮาแบบทำไลฟ์สไตล์แล้วแต่ว่าเฮาก็จะมาดูเปรียบเทียบยอดวิวเปรียบเทียบยอดคนมักคนชมว่าเขามักไปในแนวใดเฮาถนัดไปในแนวใดยายบลก็เลยได้มานั่งเว้าตรงนี้นะคะชี้แจงให้พี่น้องเฮาฟังนะคะเอาล่ะเนาะคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกพี่น้องฟังแล้วก็จับใจความแล้วก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องว่ายายบลเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอีหยังแหน่เว้าเรื่องหยังแหน่แต่ละคลิปมันมีสาระบ่มันมีประโยชน์บ่นะคะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาให้ความอ่าให้กำลังใจให้ให้กำลังแรงใจแล้วก็มาติดตามชีวิต คนบ้านๆจังยายบลนี่เนาะเออตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยยายอุบลคนโลโซเมียฝรั่งโลโซพี่น้องยายบลบ่ได้เป็นเมียฝรั่งที่ว่าเป็นมาดามไฮไฮโซเพอร์เฟกต์อีหยังดอกพี่น้องจั่งซี้ล่ะเนาะเอาเป็นว่าแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะยายบลดึกแล้วเดี๋ยวหมู่สิเอิ้นแล้วนะคะสิพากันไปอันไต่เขียดจังว่านั่นล่ะเนาะเดี๋ยวมื้ออื่นยังคุยกันนะคะได้บ่ได้มื้ออื่นถามข่าวกันใหม่เด้อเขียดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจ้า